สวัสดีครับ ใครที่กำลังหาที่วางแท็บเล็ตที่วาง iPad อยู่นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ ที่วางแท็บเล็ตที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งแข็งแรงมากเลยนะครับ มันสะดวกมากเลยนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบให้กล้องเป็นรอยนะครับ เพราะว่าไม่อยากวางกับพื้นนะครับเนี่ยนะครับ ก็คือเวลาเราใช้งานเสร็จแล้วก็วางได้เลยนะครับ ซึ่งมันสะดวกแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับ ข้อดีของมันก็คือปรับองศาได้หมุนได้ 360 องศาเลยนะครับ ก็คือหมุนได้รอบ ใช้แนวตั้งก็ได้แนวนอนก็ได้นะครับเนี่ยนะครับสำหรับคนที่มี iPad และข้อดีของมันก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง iPad แล้วก็ได้ทั้งมือถือนะครับเนี่ยนะครับสามารถหมุนได้นะครับเนี่ยครับ360 องศาเลยนะครับ สะดวกสบายมากเลยนะครับเนี่ยครับกรณีเราจะหมุนดูนะครับเนี่ยนะครับเราก็หมุนดูได้เลยนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งมันสะดวกสบายมากเลยนะครับ วางได้ทุกที่เลยนะครับ เวลาเราจะวางเนี่ยเราไม่อยากให้กล้องเราเป็นรอยนะครับเราก็วางได้ ถ้าเกิดใช้คู่กับแป้นพิมพ์ได้นะครับ ผมเนี่ยนะครับ ก็คือถ้าใครมีแป้นพิมพ์ไร้สายแป้นพิมพ์บลูทูธนะครับใช้คู่กันได้นะครับนะครับหมุนได้ 360 องศาเลยนะครับ แล้วก็ปรับเอนเอียงได้เยอะเลยนะครับผมคือลูกเล่นค่อนข้างเยอะแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับ ถ้าใครสนใจผมแปะลิงก์ไว้แล้วนะครับ ผมกดได้เลยนะครับสำหรับคอ iPad นะครับ ขอบคุณครับ